ครับผม อาจารย์ที่รักนกเขาใหญ่และชื่นชอบนกเขาใหญ่ทุกคนนะครับผม ครับมื้อนี้บ่าวเกศ นกเขาใหญ่ก็ได้โอกาสนะครับ ได้ สั่งเพนียดเพิ่นไว้เนาะเพิ่นก็โทรมาว่าเสร็จแล้วว่าซั่น ก็สิได้ไปเอาเพนียดมาไว้ถ้าฝึกนกนะครับ นกใหม่ก็มีหลายตัวเนาะ เพนียดมันก็บ่พอนะครับ ก็ฝากนะครับถึงอาจารย์ท่านใดน้องๆนะครับพี่ๆนะครับ ที่กำลังมองหาเพนียดไปฝึก ไปฝึกนกนะครับ นกใหม่เนาะ ถ้าเพนียดตัวมันงามตัวมันดีอยู่แล้วเราก็เอาไว้ถ้าออกงานไปกับทีมงานจั่งซี้ครับ แต่ว่าถ้าไว้ถ้าฝึกนกฝึกหยังนี่ผมก็ ก็เอาที่มันพอใช้ได้นะครับ ฝึกเพราะราคามันก็บ่แรงนะครับผม ฝาก เอฟ ซี ฝากอาจารย์ทุกท่านนะครับ สอบถามมาได้เด้อเพนียดราคาหลักร้อยครับผม เดี๋ยวพาไปชมครับผม ครับเพนียดเนาะอาจารย์ เป็นอกไม้ประดู่นะครับนี่ นี่ครับสวยๆนะครับมาฮอด บ้านเพนียดเนาะครับผม นี่นะครับบ้านเพนียด หนึ่งเดียวในยโสธรครับผม อาจารย์ทุกท่านก็ฝากสอบถามได้เด้อครับผม